แถลงจับกุมนักวิชาการสาธารณสุขก่อเหตุลักรถยนต์ตามเต็นท์รถมือสอง 3 แห่ง อ้างเงินเดือนไม่พอใช้ หาเงินใช้หนี้ที่เกิดจากการทำธุรกิจทัวร์แล้วไม่ประสบความสำเร็จ ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีสมพศของปลางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพันตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนร่วมแถลงผลการจับกุมเหตุตระเวนลักรถยนต์ตามเต็นท์รถมือสอง 3 แห่งโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้จับกุมนายเริงฤทธิ์หรืออ้วนจารุเกษมอายุ 45 ปีตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขดอนมดแดงผู้ต้องหาตระเวนก่อเหตุลักรถยนต์ตามเต็นท์รถมือสองรวม 3 คันโดยคันแรกลักรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูสีเทาหมายเลขทะเบียน 6 กไก่พพาน 6064 กรุงเทพมหานครที่เต็นท์รถตุ้มยนต์ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 คันที่ 2 ก่อเหตุลักรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นคอมมูเตอร์สีเทาหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกลอลิง 702 กรุงเทพมหานครที่เต็นท์รถโตโยต้าชัวร์ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 และคันที่ 3 ลักรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นคอมมูเตอร์สีเทาหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ 7803 อุบลราชธานีที่เต็นท์รถก้านเจริญยนต์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2564 โดยมีกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายไว้ได้ ทั้งนี้พันตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยพันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูปรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกสืบสวนตามตำหนิรูปพรรณคนร้ายจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคนร้ายคือนายเริงฤทธิ์หรืออ้วนจารุเกษมอายุ 45 ปีตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขดอนมดแดงจึงนำกำลังเดินทางไปตรวจสอบพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูสีเทาหมายเลขทะเบียนยผู้หญิงบใบไม้ 4994 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ที่โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้ขณะที่นายเริงฤทธิ์ขับรถมารอรับภรรยาซึ่งเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเหล่าเสือโก้กเจ้าหน้าที่จึงได้ขอตรวจสอบเบื้องต้นรถคันดังกล่าวปรากฏว่าเป็นรถสวมป้ายทะเบียนจากการสอบสวนเบื้องต้นนายเริงฤทธิ์ให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุลักรถยนต์ทั้ง 3 คันจริง โดยรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ4ประตูสีเทาที่ขโมยมาจากเต็นท์รถตุ้มยนต์นำมาสวมทะเบียนใช้ส่วนตัว ส่วนรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นคอมมูเตอร์สีเทาหมายเลขทะเบียนฮนกฮูก702 กรุงเทพมหานคร ที่ไปขโมยมาจากเต็นท์รถโตโยต้าชัวร์ได้นำไปจำนำกับนายเอกไม่ทราบชื่อสกุลจริง นัดนำรถไปจำนำที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโลตัสตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานี ราคา 100,000 บาท ส่วนรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นคอมมูเตอร์สีเทา หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ 7803 อุบลราชธานี ที่ขโมยมาจากเต็นท์รถก้านเจริญยนต์นั้น หลังจากที่ขโมยมาก็ได้นำมาถอดแผ่นป้ายทะเบียนออก แล้วมาจอดที่ลานจอดรถโรงแรมสุนีตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพื่อเตรียมรอเอาไปขาย แต่เจ้าหน้าที่ได้ติดตามรถคืนได้ก่อน สำหรับสาเหตุที่ต้องก่อเหตุลักรถยนต์ทั้ง 3 คัน เนื่องจากเงินเดือนไม่พอใช้ประกอบกับเป็นหนี้สินสหกรณ์กว่า 4 ล้านบาท ทำธุรกิจทัวร์เจ๊งไม่มีทางออก จึงได้ลงมือก่อเหตุตระเวนขโมยรถดังกล่าว ในส่วนที่เลือกขโมยรถยนต์ตามเต็นท์รถมือสองนั้น เนื่องจากว่าขโมยง่ายเพราะจะมีลูกกุญแจเสียบไว้ที่รถทุกคัน ก็เพียงแค่เข้าไปขับออกมาเท่านั้น โดยก่อเหตุเพียงคนเดียว เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาตระเวนลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วันเนี่ยโดยที่ไม่มีความเคลื่อนไหวเนี่ยก็ให้แจ้งที่ 0191 ได้เลยครับ เราจะส่งเจ้าที่ตำรวจไป
สามารถจับกุม